สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีพาทุกท่านทุกท่านครับมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า HONDA Rebel ห้าร้อย รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะฮะ เลขไมล์คันนี้ครับ วิ่งมา สองหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรแท้ครับ มาพร้อมกับของแต่งจัดเต็มครับ จะสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหม มา มาครับ เลขไมล์คันนี้วิ่งมานะครับ สองหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบสี่ กิโลเมตรแท้ เรามีเลขไมล์จากลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเรือนไมล์ครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวครับ คันนี้ได้กรอบเรือนไมล์แต่งเป็นการ ซี เอ็น ซี สวยครับ ฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวงครับ มาฮะ ปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกติ หัวโช้คสวยครับ ไม่มีรอยขันรอย service เลยครับ แผงคอบนเดิมสวยนะครับ ไม่มีรอย คันนี้ได้ ตุ๊กตาแฮนด์แต่งนะครับ แฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะฮะ ประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวสอนต่างๆ ไม่มีเรือนราง ปลอกแฮนด์เดิม มือคลัตช์เดิมนะฮะ มือเบรกเดิมนะครับ ไม่คดไม่งอ กระปุกมันเบรกไม่มีรั่วซึม สีไม่มีหลุดร่อนครับ ฝากระปุกแต่งจาก เอช ทู ซี นะฮะ ประกับคันเร่งนะครับ ตัวสอนต่างๆ ไม่มีเรือนรางนะฮะ นี่ครับ ชุดสีถังต้องบอกว่าคันนี้ทำสีถังใหม่นะครับ ตามสไตล์นะฮะ เจ้าของเดิมชอบสีนี้มาต้องบอกงี้ฮะ สติ๊กเกอร์ฝาถังแต่งนะครับนะฮะจากโมทีฟนะครับ ตัวถังไม่มีบุบและลักยิ้มนะฮะ เบาะนั่งเบาะซ้อนนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ตีเบาะตีเบาะนั่งใหม่เลยเป็นเบาะตอนเดียวครับ นะฮะ เดินเส้นสายนะครับ เป็นสีแดงดำตัดกันสวยงามครับ ไม่มีขาดไม่มีรูครับ มาด้านหน้า คันนี้มาพร้อมกับบาร์จัด จี พี เอส ด้วยนะครับแล้วอุปกรณ์เสริมตัวนี้เป็น
กล่องหน้าหลังครับ
อ่าเป็นกล้องหน้าหลังนะครับ จอแสดงการใช้งานของกล้องหน้าหลังนะครับ ก็นี่ครับกอดอ่ากาดไฟหน้าแต่งจากโมโตซ่า นะครับครอบแกนโช้คด้านหน้าแต่งนะครับ เป็นงาน ซี เอ็น ซี สวยครับ ไฟเดียวคู่หน้าแต่งเช่นเดียวกันนะฮะบังโคลนหน้าครับ เป็นบังโคลนหน้าเดิมครับทำสีเดียวตัวรถเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าครับ จากเพียรี่ครับ สภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเราบอกว่าเกือบเต็มฮะ ขอบล้อด้านหน้าครับ ไม่มีถลอก ไม่มีดุ้งครับ จานเบรกด้านหน้าก็บอกว่าเป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับ มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะ กระบอกโช้คด้านล่างไม่มีรอยหินรอยล้มสไลด์คาลิปเปอร์เดิมสวยครับ นี่ครับ ไฟทับทิมแต่งเนี่ยมีไฟ แอล อี ดี ด้านในด้วยนะฮะ กาบหม้อน้ำแต่งจาก เอช ทู ซี นะครับ การ crash bar ด้านข้างแต่งจาก เอช ทู ซี เช่นเดียวกัน มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์คู่หน้าอีกหนึ่งคู่ครับ ชุดครอบหม้อน้ำครับและอกล่างแต่งเช่นเดียวกันนะฮะนี่ครับชุดแอร์ด้านข้างแต่งนะครับฝาวาล์วสวยนะครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวแน่นอนแข้งเครื่องเดิมสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะพักเท้าแต่งจาก เอช ทู ซี ครับขาเหยียบเบรกหลังไม่มีคดไม่มีงอครับนี่ฮะชุดกาบด้านข้างแต่งเช่นเดียวกันจาก Diablo นะฮะ เราทีมงานครับคันนี้มาคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งนะครับจาก Diablo เช่นเดียวกันจะฟังเสียงท่อคันนี้กัน อัตราติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับอัตราเร่งดีครับไม่มีสะดุดเลย สวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังก็ต้องบอกว่า เป็นร่องเพียงเล็กน้อยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับยางหลังครับต้องบอกว่าเต็มฮะนี่ฮะสภาพอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเพียรี่ บางโคนเดิมนะครับไฟท้ายแต่ง แอล อี ดี ไฟเลี้ยวคู่หลังแต่งแบบ แอล อี ดี ศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย โซ่เตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานนะฮะ มาครับพักเท้าฝั่งซ้ายครับจาก เอช ทู ซี คันเกียร์นะครับไม่คดไม่งอครับตีนเป็ดด้านล่างแต่งนะฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะน็อตเดิมสวยทุกตัวแน่นอนกุญแจคันนี้ให้มาครบสองดอกนะฮะชุด crash bar ด้านข้างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยล้มนะครับรอยกระแทกด้านข้างครับหน้าเครื่องฝั่งซ้ายต้องบอกเลยว่าแห้งใสตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีนะครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์เลยครับเอาละฮะคันนี้ ของแต่งจัดเต็มแบบนี้ราคาเราเปิดไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง สามพัน บาทเท่านั้นฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าขนส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีก ถ้าคุณมองหานะ Rebel สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน มาที่นี่ครับ Thundersuperbike นนทบุรีครับเรามีให้เลือกจำนวนมากนะครับหลากหลายรูปแบบหลากหลายแนวนะฮะชอบแบบไหนมาเลือกเลยครับที่ร้านครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ